เซครับ ถ้าเริ่มเรียนคันจิมันควรจะเริ่มจาก N1 หรือว่า N5 ดีนะคะ ก่อนอื่นนะเรามาทำความรู้จักไอ้เจ้า N1 กับ N5 ก่อนว่ามันคืออีหยังก่อนนะคะ จริงๆแล้วนะคะไอ้ที่เราเรียก N1 N2 N3 N4 N5 เนี่ยมันย่อมาจากระบบของการสอบวัดระดับความรู้ความสามารถในภาษาญี่ปุ่นนะคะ เขาจะเรียกว่า JLPT นะซึ่งแบ่งระดับความรู้ความสามารถในภาษาญี่ปุ่นออกเป็นทั้งหมด 5 ระดับด้วยกันนะคะคือ N1 ถึง N5 นะคะ แต่ความแปลกของมันก็คือไม่ได้หมายความว่า N1 เนี่ยจะง่ายที่สุด แต่เป็น N1 อยู่ด้านบนคือยากที่สุดนะคะ แล้วก็ไล่ลงมา 2 3 4 5 นั่นหมายความว่า N5 คือ N ที่ง่ายที่สุดนะคะ เพราะฉะนั้นทุกสิ่งทุกอย่างไม่ว่าจะเป็นไวยากรณ์คำศัพท์คันจินะคะ เราจะเริ่มจาก N ด้านล่างสุดก็คือ N5 นะคะ เพราะฉะนั้นคำถามที่น้องถามว่าควรเรียน N1 หรือ N5 ก่อนนะคะ ต้องเรียน N5 ก่อนแล้วก็ค่อยไล่ไต่ขึ้นไปเป็น N4 N3 N2 แล้วก็ N1 ประมาณนี้นะคะ ไหนๆก็ไหนๆแล้วนะคะ เรามาดูกันนิดนึงแล้วกันนะคะ ว่าถ้าเราจะสอบ N5 เนี่ย เราจะต้องรู้คันจิเท่าไหร่นะคะ นี่คือข้อมูลหนึ่งนะคะ ก็คือถ้าเป็น N5 นะคันจิก็ต้องรู้ประมาณ 80-100 คำนะคะ แล้วก็คำศัพท์ประมาณ 800 คำเนาะ แล้วก็ถ้าเป็น N4 ก็ประมาณนี้ไล่ลงมา N3 N2 N1 ประมาณนี้นะคะ
สรุปคือถ้าเราจะได้ระดับที่ง่ายที่สุดในภาษาญี่ปุ่นก็คือระดับ N5 ต้องรู้คันจิประมาณ 80 ถึง 100 ตัว แล้วก็รู้คำศัพท์ประมาณ 800 ถึง 1,000 คำนะคะ ก็จะสามารถผ่านระดับที่เบบีที่สุดก็คือ N5 นั่นเองนะคะ ใครสนใจอยากได้ N5 นะ ปีนี้อยู่กับเซต่ายนะ รับรองเราจะเรียนรู้ไปด้วยกัน แล้วก็สิ้นปีเราจะไปสอบ N5 กันจ้า